แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ ถึงผู้ติดตามทุกคนที่รัก เพจชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเดิมของเราได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป และผมก็ยังคงบ้าคลั่งไม่เปลี่ยนแปลง ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งที่เพจใหม่นี้ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลภาคสอง มาร่วมเดินทางกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกันนะครับ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ พร้อมจวดไปด้วยกัน สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลาก่อนลิเวอร์พูลเตรียมปล่อยฮาร์วีย์ เอเลียตย้ายซบไลป์ซิกเผยทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้ย เสียดายอีหลี ลาก่อนเด้อน้องเด้อโอ้ย จังไดก็ขอให้โชคดี สะเทือนแอนฟิลด์นะครับเมื่อลิเวอร์พูลไฟเขียวปล่อยฮาร์วีย์ เอเลียตซบไลป์ซิก ปิดฉากแข้งลูกหม้อผู้จงรักภักดี บทสรุปช็อกวงการหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับเตรียมโบกมือลาฮาร์วีย์ เอเลียตมิดฟิลด์อนาคตไกลและนักเตะบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับอาบาเลซิก ยอดทีมแห่งศึกบุนเดสกาเยอรมันได้สำเร็จ โดยสื่อดังเยอรมันตีข่าวสโมสรพร้อมขายทันทีหากได้ราคาที่เหมาะสม ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญท่ามกลางมรสุมแนวรุกที่ทีมกำลังเผชิญ สถานการณ์ในถิ่นแอนฟิลด์ยังคงร้อนระอุไม่หยุดหย่อนนะครับภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตหลังจากต้องเสียแนวรุกตัวหลักไปเกือบยกแผงไม่ว่าจะเป็นดาวิน นูเยส ลุยดิอาร์ตและเบนดกที่ย้ายออกไปก่อนหน้านี้ ประกอบกับโศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝันจากการเสียชีวิตของดิโกโจตา ล่าสุดนะครับสถานการณ์กลับพลิกผันขึ้นมาอีก เมื่อฟลอเรนซ์ พลาเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวระดับ tier หนึ่งของ Sky Sports เยอรมนีรายงานข่าว exclusive นะครับว่าฮาวิเลียคือแข้งรายต่อไปที่กำลังจะเก็บกระเป๋า ออกจากสโมสรลิเวอร์พูลโดยยืนยันว่าข้อตกลงส่วนตัวระหว่างนักเตะกับไลป์ซิกลุล่วง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เบื้องหลังการตัดสินใจปล่อยแข้งหัวใจหงส์การตัดสินใจที่น่าประหลาดใจครั้งนี้มีที่มาจากเหตุผลด้านแท็กติกโดยตรงโดยข่าวระบุว่าภายใต้แผนการทำทีมของอาร์เนอ สล็อตตำแหน่งหมายเลขสิบถูกจับจองโดยโดมินิก สวอสไลน์ และการเข้ามาของดาวดังอย่างฟลอเรนเวียตยิ่งทำให้โอกาสการลงสนามของเอเลียตในทีมชุดใหญ่แทบจะปิดตาย จากเดิมที่ลิเวอร์พูลนะครับไม่มีแผนที่จะขายเขาท่าทีล่าสุดกลับเปลี่ยนไปกระตือรือร้นที่จะปล่อยตัวหากได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจโดยคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ราว สี่สิบ ล้านปอนด์พร้อมเงื่อนไขในการซื้อกลับหรือแต่ระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์หากขายขาดซึ่งเป็นโมเดลเดียวกันกับที่สโมสรเคยใช้ในการปล่อยตัวจาเรลคอนซาและเบนด็อกแม้จะเป็นที่รู้กันว่าเอเลียตคือเดอะคอปพันธุ์แท้ที่ฝันจะแขวนสตั๊ดในสีเสื้อลิเวอร์พูลแต่ด้วยวัยและเส้นทางอาชีพเขาจำเป็นจะต้องได้รับการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอซึ่งการย้ายไปไลป์ซิกเพื่อเป็นตัวแทนของชาบีซิมอนที่กำลังจะย้ายไปเชลซีจึงอาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายในเวลานี้นะฮะ เออเสียดายคือกันเด้ครับพี่น้องเอ่ยแต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะให้ใส่อันเงื่อนไขซื้อกลับมานำในเด้อพอดูแล้วนะครับเอเลียตนะครับตอนนี้เนี่ยอยากจะลงเล่นนะครับพอเวลาผ่านไปเขาอาจจะกลายเป็นนักเตะระดับโลกได้เฮาสิได้ซื้อกลับคืนคือเก่าพี่น้องใส่เข้าไปนำเด้อพี่น้องเอ่ย โค้งสุดท้ายหงแดงจ่อปิดดีลเกฮีเสริมแกร่งแนวรับพาเลซยอมลดธงเตรียมตรวจร่างกายสิ้นสัปดาห์นี้โอ้ยหาละฝ่าวมาเนี่ยกูสิฝ่าวไปเฮ็ดอย่างอื่นรุ่นอยู่ขี้ตึงขี้แตกอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ใกล้ความจริงนะฮะลิเวอร์พูลเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายในการเจรจาคว้าตัวมาร์เกฮีก็หลังทีมชาติอังกฤษ พาเลซยอมถอยคริสตัลพาเลซลดท่าทีจากค่าตัวเดิมที่ตั้งเอาไว้สี่สิบห้าล้านปอนด์คาดว่าจะจบที่ราวสี่สิบล้านปอนด์บวกโบนัส นักเตะใจมาเกฮีตกลงสัญญาส่วนตัวกับลิเวอร์พูลล่วงหน้าแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคม เสริมทัพรายที่เก้าหากดีลสำเร็จนะครับเกฮีจะกลายเป็นนักเตะคนใหม่คนที่เก้าของอาร์เนอร์สล็อตในช่วงซัมเมอร์นี้ ความเคลื่อนไหวในตลาดการซื้อนักเตะของหงแดงลิเวอร์พูลยังคงถาโถมไม่หยุดหย่อนล่าสุดมีรายงานด่วนว่าพวกเขากำลังจะปิดบัญชีคว้าตัวมาร์เกฮีปากกลังดีกรีทีมชาติอังกฤษเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับเต็มทีแล้วโดยคาดว่าขั้นตอนการตรวจร่างกายอาจเกิดขึ้นภายในสิ้นสัปดาห์นี้ แหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรอย่าง เดฟคอม ดอท คอม เปิดเผยว่าการเจรจาระหว่างสองสโมสรที่ยืดเยื้อมานานได้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายอย่างเป็นทางการหลังจากที่ปราสาทเรือนแก้วยอมอ่อนข้อจากราคาที่เคยตั้งไว้สูงถึงสี่สิบห้าล้านปอนด์ประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท เป็นที่เข้าใจกันว่าข้อเสนอของลิเวอร์พูลที่ตัวเลขสี่สิบล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทพร้อมโบนัสเพิ่มเติมคือตัวเลขที่ทำให้คริสตัลพาเลซยอมลดท่าทีลงมาและกำลังจะนำไปสู่บทสรุปของดีลนี้ในที่สุดประกอบกับตัวนักเตะเองได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับหงแดงล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมและแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์ หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนมาร์เกฮีจะกลายเป็นสมาชิกใหม่รายที่เก้าที่ตบเท้าเข้าสู่แอนฟิลด์ในยุคของอาร์เนอร์สล็อตต่อจากฟลอเรนเวียต ฮูโกเอเกติเก้และข้างดังอีกหลายรายซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าหงแดงเอาจริงเอาจังกับการสร้างทีมเพื่อป้องกันบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะมีความคืบหน้าไปมากแต่ยังต้องรอการยืนยัน Here we go จากนักข่าวระดับที่หนึ่งอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนหรือเดวิดออสตินเพื่อความชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สื่อยักษ์ใหญ่อย่าง บี บี ซี Sport ก็เคยรายงานก่อนหน้านี้แล้วว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เกฮีจะสวมเสื้อสีแดงเพลิงก่อนตลาดการค้านักเตะจะปิดตัวลงนะฮะโอ้ เอ้ยอย่าเสียตัวกูหลายกูเฒ่าเลยเด้อหาละฝ่าวเฮ็ดให้มันลุล่วงให้มันอันสิหาไปเฮ็ดอย่างอื่นล่ะพี่น้องเอ้ยสิได้ลุ้นกันม่วนๆเนี่ยโอ้ยมาซะกูอยากจะอันตอนดีตอนรับอยากสู้เสืออยากจะจวดกันคักพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้มันดนโพดล่ะ ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องซื้ออิซักเมอร์ฟี่มั่นใจหงแดงมีดีพอคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแม้ไร้สตาร์นิวคาสเซิล ไม่ต้องเงาะ แดนนี่เมอร์ฟี่ฟันธงหงแดงแกร่งพอชิวแชมป์แม้ไร้อิซัก สองเบื้องลึกดิวเดือดสถานพรีเมียร์ลีก ท่ามกลางมหากาพย์การไล่ล่าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับที่ทวีความดุเดือดขึ้นทุกขณะ แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตมิดฟิลด์คนดังออกโรงดับกระแสยืนยันหนักแน่นว่าขุมกำลังของหงแดงลิเวอร์พูลในมือของอาร์เนอ สล็อตมีดีพอที่จะประงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แม้จะชวดลายเซ็นดาวยิงทีมชาติสวีเดนก็ตามนะฮะ เห็นด้วยอยู่พี่น้องมันก็แพงพอโลเว้ย ดิวเดือดหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์และจุดแตกหักสถานการณ์ยิ่งทวีความร้อนแรงขึ้นนะครับเมื่อมีรายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอรอบที่สองที่มีมูลค่ามหาศาลหลังข้อเสนอแรกหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ราว ห้าพัน ล้านบาทถูกนิวคาสเซิลปัดตกไปอย่างไร้เยื่อใย แต่จุดที่สั่นสะเทือนวงการที่สุดคือการที่อิซักออกมาโพสต์ข้อความปริศนาถึงคำสัญญาที่แตกหักผ่านโซเชียลมีเดียซึ่งถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณกดดันสโมสรสาลิกาดงอย่างเปิดเผยส่งผลให้เกิดรอยร้าวขึ้นภายในแคมป์จนมีข่าวว่าเขาต้องแยกซ้อมเดี่ยวอยู่ในขณะนี้ เมอร์ฟี่ชี้นะครับมีอิซักก็แค่เพิ่มโอกาสแต่ไม่ใช่ปัจจัยตัดสิน อย่างไรก็ตามนะครับเมอร์ฟี่มองต่างมุมเขาเชื่อว่าศักยภาพทีมชุดปัจจุบันของลิเวอร์พูลแข็งแกร่งพอที่จะเบียดแย่งแชมป์กับคู่แข่งอย่างอาร์เซนอลแมนซิตี้และเชลซีได้อยู่แล้ว ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกได้โดยไม่ต้องเซ็นสัญญากับอิซักเมอร์ฟี่กล่าวกับท็อปสปอร์ตอย่างมั่นใจแน่นอนการได้เข้ามาร่วมทีมจะเพิ่มโอกาสในการคว้าแชมป์ให้สูงขึ้นไปอีกเขาคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเป็นตัวเลือกชั้นดีในแนวรุก แต่ถึงไม่มีเขาผมก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเป็นแชมป์ได้เพียงแต่มันจะง่ายขึ้นมากถ้ามีเขาอยู่ในทีม เสริมทัพต่อเนื่องไม่ใช่แค่แนวรุกนอกเหนือจากมหากาพย์ของอิซักแล้วนะครับลิเวอร์พูลยังเดินหน้าเจรจาคว้าตัวมาร์คเกฮีประกันหลังตัวเก่งจากคริสตัลพาเลซเพื่อเข้ามาอุดช่องว่างในแนวรับและเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่ไม่แน่นอนของอิบราฮิมาโกนาเต้ซึ่งกำลังได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริด บทสรุปของดีลนี้จะเป็นอย่างไรและลิเวอร์พูลจะปิดตลาดซัมเมอร์ด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่งพอจะทวงบัลลังก์แชมป์คืนมาได้หรือไม่แฟนบอลต้องติดตามอย่างไม่กระพริบตานะฮะ พี่น้องว่าอย่างไรล่ะครับเห็นด้วยกับเมอร์ฟี่อยู่บ่ล่ะครับพี่น้องเอ้ยบ่มีอิซักเฮาก็สิคว้าแชมป์ได้อยู่ดอก มันคืออยู่บ่ล่ะครับพี่น้องแต่ว่ามีไว้มันก็อุ่นใจแล้วครับพี่น้องเพราะว่าอันกองหน้าเฮาดาวินนุนเยสก็ไปแล้วดูดีอาร์ตก็ไปแล้วเบนโดกก็ไปแล้วมันต้องมีมาอันซอยเอติกิเทเด้พี่น้องแม่นบ่ล่ะครับสักคนหนึ่งมันยังคือ ด่วนโอ้ยกูเตือนมึงแล้วแม่นบ่กูเตือนมึงแล้วไผก็เตือนแล้วเป็นจังไดล่ะปัตตานี ฝันร้ายที่เมอร์นาเบลสื่อสเปนพร้อมใจสับเละเทรนต์ประเดิมชุดขาวฟอร์มบูสอบตกนัดแรก เอ้ยเป็นอย่างไรล่ะมันบ่ได้วาดฝันบ่ได้สวยงามก็ยังมึงคิดดอกบักเทนเอ้ยบัตตานีโดนรับน้องแล้วพี่น้องเอ้ย บทใหม่ที่คาดหวังว่าจะสวยหรูกลายเป็นบททดสอบสุดหิน เมื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอดีตดาวดังลิเวอร์พูลเปิดตัวกับเรอัลมาดริดในศึกลาลิกาสเปนอย่างไม่น่าจดจำโดยสื่อกระทิงดุวิจารณ์ยับว่าฟอร์มธรรมดาธรรมดาและเกร็งจนน่าผิดหวังสวนทางกับทีมเก่าที่คว้าชัยชนะนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกได้แบบสบายๆมันสิสบายยังไงว่าลิเวอร์พูลกันอันเกือบแย่คือกันเด้โดนรับน้องสื่อกระทิงด้านหน้าวิจารณ์ยับ การนำลาถิ่นแอนฟิลด์ในรอบแปดปีนะครับและย้ายสู่ถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลของเทรนต์ถูกจับตามองจากทั่วโลกแต่เพียงแค่นัดแรกในเกมเฉือนวิวโอซาซูน่าเสียงวิจารณ์ก็ดังกระหึ่มในทันที มาก้านะครับสื่อยักษ์ใหญ่ของสเปนตราหน้าฟอร์มของเทรนต์ว่าธรรมดาธรรมดาชี้เป้าไปที่ปัญหาเดิมๆที่ยังแก้ไม่หายนั่นก็คือเกมรับและถูกดานิเอล กาบาคาวที่ลงมาเล่นแทนในช่วงท้ายขโมยซีนด้วยฟอร์มที่เหนือชั้นชัดเจนกว่าเอล คอมฟิเดเชียลวิจารณ์ตรงๆว่าเทนดูเกรงอย่างเห็นได้ชัดกับการลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลราชันชุดขาวเป็นครั้งแรกและยังถูกเพื่อนร่วมทีมใหม่อย่างอัลโร คาเรเรสโชว์ฟอร์มเปิดตัวได้โดดเด่นกว่า ส่วนฟุตม็อบเว็บไซต์ข้อมูลสถิติก็ตอกย้ำฟอร์มการเล่นในหน้าผิดหวังด้วยคะแนนเพียงหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบซึ่งต่ำที่สุดในแผงกองหลังและเป็นรองบ๊วยของทีมตัวจริงทั้งหมด อนาคตบนทางสองแพร่งตัวปั้นเกมหรือจุดอ่อนแม้เกมรุกและการวางบอลยาวอันเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาอาจจะยังเป็นประโยชน์ในลีกที่มาดริดมักเป็นฝ่ายครองเกมแต่จุดอ่อนในเกมรับที่ถูกตั้งคำถามมาตลอดอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ในเวทีใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไม่น่าแปลกใจหากชาบีอลอนโซกุนซือคนใหม่ของเรอัลมาดริดจะเลือกใช้บริการดานี่กาบาคาวที่มีความเก๋าเกมและสมดุลมากกว่าในเกมรับที่ต้องเจอกับคู่แข่งระดับท็อปซึ่งอาจทำให้บทบาทซูเปอร์สตาร์ของเทรนต์ในทีมไม่ได้สวยหรูอย่างที่หลายคนคาดการณ์กันเอาไว้ การเดินทางครั้งใหม่ของเทรนต์ในดินแดนกระทิงดุเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นแค่ก้าวแรกก็เจอบททดสอบชิ้นโตแล้วเขาจะลบคำสบประมาทและพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่คงต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ เอ้ยกูบอกไว้ก่อนเลยเด้อซื้อบักสเปนนี่มันแหงคักมันสับคักสับแน่แน่บักเทนเลยโอ้ยปัญหาเดิมเคยเจอกูก็เคยเจอมาแล้วเรื่องเกมลับอันบักเลี้ยวมาลิดมันสิเฮ็ดจังไดอ่ะกูสิถามมึงแต่จังไดก็แล้วแต่ก็เป็นกำลังใจมึงคือเก่าหรอกเทนเอ้ย โจโคชี้ชัดซาร่าควรลดจำนวนเกมลงเพื่อรักษาฟอร์มระยะยาวใช้งานจนพังหรือถนอมไว้ล่าแชมป์โจโคนะครับชี้สุดเด็ดยืดอายุการค้าแข้งของซาร่าในระดับท็อปโจโคอดีตเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติอังกฤษและลิเวอร์พูลออกโรงชี้แนะประเด็นสำคัญที่อาจตัดสินอนาคตของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะถึงเวลาแล้วละครับที่อาร์เนอ สล็อตต้องการตัดสินใจบริหารจัดการนาทีลงสนามของโมซาร่าให้น้อยลงเพื่อแลกกับการรักษาฟอร์มเพชฌฆาตไว้สำหรับเกมตัดสินแชมป์ในระยะยาวไม่ใช่ใช้งานหนักจนเครื่องพังไปเสียก่อนนะฮะ ซาลากับมิเตอันแมนให้ลงเด่นจังหน่อยกับไปเตะแอฟริกันเนชั่นครับอีกพี่น้องเอ่ยกูละเป็นห่วงบีแข่งเล่าศิลาอีหลีพี่น้องเอ่ย ถึงเวลาจัดการ The King เพื่ออนาคต ในขณะที่ลิเวอร์พูลนะฮะกำลังเผชิญฤดูกาลสุดท้าทายกับการไล่ล่าสี่แชมป์ซาลาห์ในวัย สามสิบสาม ปียังคงเป็นหัวใจแนวรุกที่ทีมจะขาดไปไม่ได้ แต่โคลก็มองว่าการส่งเขาลงเล่นทุกนัดเหมือนฤดูกาลก่อน ที่ลงเล่นไปถึง สามสิบแปด เกมในลีก นั่นคือความเสี่ยงที่อาจไม่คุ้มค่า ผมไม่คิดว่าเขาจะได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง โคกล่าวผ่าน ที เอ็น ที Sport แต่เพื่อให้เขาเล่นได้ดีที่สุดไปนานๆ เขาจำเป็นจะต้องถูกจัดการเวลาการลงสนาม หากทำเช่นนั้น เราจะได้เห็นซาลาห์คนเดิมในเกมใหญ่ๆ ไปอีก สาม สี่ หรือ ห้า ปีข้างหน้า เพราะเขาคือของจริง คำแนะนำของโจโคเปรียบเสมือนการลงทุนเพื่ออนาคต ยอมพักซาลาห์ในบางเกม เพื่อให้แน่ใจว่าความเฉียบคมและสภาพร่างกายของซาลาห์จะพร้อมเต็มร้อย ในยามที่ทีมต้องการเขามากที่สุด บทพิสูจน์สล็อตกล้าพักแข้งเบอร์หนึ่งของทีมหรือไม่ แน่นอนว่าการพักผู้เล่นระดับซาลาห์ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเจ้าตัวขึ้นชื่อเรื่องความกระหายที่จะลงเล่นทุกนาที อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยุคใหม่จะมีอาวุธเด็ดในแนวรุกที่พร้อมสับเปลี่ยน ทั้งจะมีพิมปง ฟาเดริโก เกียซ่า หรือดาวรุ่งอย่างฮาวิเอเลียต ถ้าหากยังไม่ย้ายออก นี่จึงเป็นบทพิสูจน์สำคัญของกุนซืออาร์เนอ สล็อตว่าจะกล้าตัดสินใจพักผู้เล่นคนสำคัญที่สุดของทีม เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าได้หรือไม่ การตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อผลงานในสนาม แต่อาจเป็นตัวกำหนดตำนานบทสุดท้ายของ King of Egypt ในถิ่นแอนฟิลด์เลยทีเดียว อกหักดังเปาะ โฟฟาน่าฟันค้างร่วมทัพหงแดงนะครับหลังสล็อตพลิกแผนเก็บเคียซ่าไว้ใช้งานต่อ เดียวสะเทือนตลาดนะครับความฝันของมาลิกโฟฟาน่าปีกดาวรุ่งพุ่งแรงที่จะได้สวมเสื้อหงแดงลิเวอร์พูลต้องสลายลงในทันที เมื่ออาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลแห่งถิ่นแอนฟิลด์ตัดสินใจยูเทิร์นครั้งสำคัญ เปลี่ยนแผนที่จะขายเฟเดริโกเคียซ่ามาเป็นเก็บปีกทีมชาติอิตาลีไว้กับทีมต่อไป ส่งผลกระทบโดยตรงถึงดีลการคว้าดาวรุ่งชาวเบลเยียมแบบเต็มๆ เคียซ่าเปลี่ยนใจทำลายดีลโดมิโน จากที่เคยมีข่าวว่าอนาคตในแอนฟิลด์ของเกียซ่าแทบจะหมดลง หลังโชว์ฟอร์มไม่น่าประทับใจในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า จนได้ลงเป็นตัวจริงในเกมสำคัญเพียงน้อยนิด แต่ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูตลาดการซื้อขายนักเตะคนดัง ยืนยันว่าเคียซ่าได้แจ้งความจำนงขอกลับลำอยู่สู้ต่อในถิ่นแอนฟิลด์แม้จะเคยพิจารณาการย้ายทีมก็ตาม การตัดสินใจครั้งนี้ส่งผลเป็นโดมิโนถึงอนาคตของมาลิกโฟฟาน่าทันที โดยซาซาทาวิเรโอรีนักข่าวของ Sky Sports สวิตเซอร์แลนด์ตอกย้ำผ่าน X Twitter ว่าสล็อตกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะให้โอกาสเคียซ่าอีกครั้ง ซึ่งทำให้ดีลของโฟฟาน่าที่หลายคนจับตามองนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้น ดับฝันว่าที่ตัวแทนซาลาห์ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลคือตัวเต็งที่จะคว้าลายเซ็นของปีกในวัย ยี่สิบ ปีจากโอลิมปิกลียงโดยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านบาทโดยมีเป้าหมายเป็นทายาทในระยะยาวของโมซาลาห์ โบโบ โฟฟาน่า เอเย่นของนักเตะเคยปลุกกระแสด้วยการเปิดเผยว่าดาวเตะในความดูแลของเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะย้ายมาอย่างลิเวอร์พูลเพื่อเจริญรอยตามตำนานแข้งแอฟริกันอย่างซาลาห์และซาดิโอมาเน่การกลับลำของสล็อตในครั้งนี้นะฮะไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนอนาคตของเกียซ่าแต่ยังเป็นการปิดประตูสู่แอนฟิลด์ของโฟฟาน่าอย่างเจ็บปวดและทำให้หงแดงต้องกลับไปทบทวนแผนการเสริมทัพในแนวรุกใหม่อีกครั้งในตลาดซัมเมอร์นี้นะฮะ เราปิดท้ายกันที่เกาะติดสถานการณ์อเล็กซานเดอร์อิซักกันหน่อยนะฮะ บ้านแตกที่เซนต์เจมส์พาร์คอิซักประกาศกร้าวไม่ขอลงเล่นโจลินตันผสมโรงแฟนบอลรุมประณาม สถานการณ์ในแคมป์สาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดปะทุถึงจุดแตกหักเมื่ออเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงตัวความหวังออกมาประกาศสไตรค์ไม่ขอลงเล่นกับสโมสรอีกต่อไปอ้างว่าผิดหวังที่ถูกบิดพลิ้วคำสัญญาเรื่องการย้ายทีมท่ามกลางข่าวลือหนาหูว่าหงแดงลิเวอร์พูลจ้องตามเป็นมันขณะที่รอยร้าวภายในทีมเริ่มปรากฏชัดเมื่อเพื่อนร่วมทีมอย่างโจลิงตันและกลุ่มแฟนบอลทรงอิทธิพลออกโรงสวนกลับการกระทำของอิซักอย่างดุเดือด จุดชนวนคำสัญญาที่ถูกทำลายสงครามน้ำลายครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่ออิซักโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียระบายความรู้สึกถึงคำสัญญาที่ถูกทำลายจากสโมสรซึ่งเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมานิวคาสเซิลก็ได้ออกแถลงการตอบโต้ทันควัน เราผิดหวังกับการโพสต์ของอเล็กซานเดอร์อิซักขอยืนยันว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนเคยให้คำมั่นว่าเขาจะย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เราต้องการเก็บผู้เล่นที่ดีที่สุดเอาไว้และเงื่อนไขสำหรับการขายยังไม่เกิดขึ้นจริงอเล็กยังคงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราและจะได้รับการต้อนรับกลับมาเมื่อเขาพร้อม รอยร้าวในห้องแต่งตัวโจลินตันและแฟนบอลออกโรงสวนการกระทำของอีซักไม่เพียงแต่สร้างความขัดแย้งกับสโมสรแต่ยังจุดไฟความไม่พอใจในหมู่แฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมกลุ่มแฟนบอลเวิลด์ฟลัดได้โพสต์ข้อความตอบโต้โดยตรงถึงดาวยิงชาวสวีเดนว่าพวกเราแฟนบอลสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่าเส้นทางแห่งการทำลายล้างที่คุณเลือกนิวคาสเซิลจะไม่มีวันพ่ายแพ้ประเด็นที่น่าจับตาที่สุดคือโจลิงตันกองกลางกดการของทีมได้เข้ามากดไลค์โพสต์ดังกล่าวซึ่งถูกตีความว่าเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเพื่อนร่วมทีมและสะท้อนถึงรอยร้าวที่อาจเกิดขึ้นภายในห้องแต่งตัว บทสรุปของมหากาพย์ครั้งนี้จะลงเอยอย่างไรเมื่อนักเตะแข็งข้อและสโมสรยืนกรานหนักแน่นและเพื่อนร่วมทีมเริ่มส่งสัญญาณไม่พอใจท่ามกลางสายตาของลิเวอร์พูลที่พร้อมฉกฉวยโอกาสได้ทุกเมื่อนะฮะ เอ้ย มือใดสิแล้วสิฟังจักเถื่อเนาะสิได้ปิดดิวสิได้เฮกันเนี่ยพี่น้องอยากจวดคัก รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับดิวอิซัก ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งที่สองนะครับโดยสื่อคาดว่าน่าจะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์นะครับก็ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ตามที่ ส่วนนิวคาสเซิลนะครับตั้งเงื่อนไขว่าสองข้อนะครับหนึ่งก็คือต้องได้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์สองต้องได้ตัวแทนอิซักนะครับสองคนนะครับก็ต้องบอกว่าล่าสุดนี่ก็ไปยื่นซื้อโยฮันวิซ่านะครับสี่สิบล้านปอนด์นะครับโดนเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธมาอย่างทันควันนะฮะก็ต้องลุ้นต่อไปส่วนอิซักนั้นสไตร์นะครับไม่ลงเล่นให้กับนิวเซนอีกต่อไปแตกหักกันแล้วนะครับส่วนฝั่งแฟนบอลเนี่ยไปติดป้ายด่าเลยนะครับว่าอิซัก เป็นหนูสกปรกนะครับแบบคือแบบน่ารังเกียจอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไม่เผาผีกันแล้วนะครับภายในห้องแต่งตัวนั้นก็ น่าจะแตกสะบั้นนะ <laughs> เพื่อนร่วมทีมก็ไม่ค่อยชอบแบ่งเป็นสองฝั่งเลยนะฮะฝั่งหนึ่งเห็นด้วยอีกฝั่งหนึ่งไม่ชอบนะครับโอ้เรื่องเล่านี่คักแน่ ตัวอิซักเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอันยุ่งยากเลย <laughs> นิวคาสเซิล แตกหักกันโหดพะโล้ครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะฮะตลาดเหลืออยู่อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับก็จะปิดลงแล้วติดตามกันช่วงท้ายเนี่ยน่าจะมีข่าวดีให้ได้ฟังกันนะครับส่วนเกฮีนะฮะลิเวอร์พูลของพวกเราก็ชิวๆนะฮะก็ ล่าสุดเนี่ยก็ว่าน่าจะยื่นสี่สิบล้านปอนด์นะครับ ส่วนพาเลซเนี่ยขอโกงให้มันถึงสี่สิบห้านะครับลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายสามสิบห้าถึงสี่สิบนะครับฉะนั้นตรงเนี้ย คิดว่าพาเลซน่าจะยอมใจอ่อนนะครับส่วนแผนสองก็คือถ้าไม่ได้ตลาดรอบนี้ก็คงจะ ไปคว้าตัวฟรีๆนะครับหลัง มาร์คเกฮีหมดสัญญาตรงนั้นแหละพาเลซจะเจ็บปวดนะครับแล้วก็เสีย มาร์คเกฮีไปโดยที่ไม่ได้อะไรเลยนะครับฉะนั้นตรงนี้มึงกำขี่ดีกว่ากำตดเด้อพี่น้องต้องมาลุ้นกันมาร์คเกฮีในช่วงท้ายกับอเล็กซานเดอร์อิซักในช่วงท้ายของตลาดนะครับก็แค่สองดิวนี่แหละนะฮะดิวอื่นก็คงยังไม่เห็นชัดเจนเท่าสองคนนี้นะฮะนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมฝากแฟนๆด้วยนะครับสำหรับเพจใหม่ของชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับไปติดตามกันได้เลยนะฮะเรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์ลิเวอร์พูล ทีมที่เรารักไปด้วยกันมาเป็นครอบครัวหงแดงนะครับกับแอดมินเม้งนะครับแอดมินจะติดไว้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับคลิกแล้วก็ไปติดตามกันเลยนะฮะแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งเชียร์สโมสรไปด้วยกันและกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ